มือปราบสัมภเวสี ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเก็บซ่อนพฤติกรรมที่น่ากลัวของเธอเอาไว้นานนับปี ซึ่งมีเพียงคนในครอบครัวเท่านั้นที่คอยอยู่เคียงข้าง และหาทางรับมือกับวิญญาณที่หิวโหยซึ่งคอยเข้าสิงร่างของเธอ ทีมงานมือปราบสัมภเวสีได้เดินทางไปหาคุณส้มผู้ประสบเหตุของเราในครั้งนี้ เธอและสามีได้พยายามหาทางรักษาและป้องกันไม่ให้ตัวเธอถูกผีเข้าตลอดสองปีที่ผ่านมา แต่อาการของเธอกลับทำให้สามีที่คอยดูแลและห่วงใยนับสิบปี เริ่มรู้สึกหวาดกลัวภรรยาของตัวเองจนไม่กล้าเข้าร่วมพิธีในวันนี้เลยครับ
แล้วอาการที่เกิดขึ้นกับพี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานหรือยังครับ
นานแล้วประมาณปีสองปีได้ค่ะ
ระหว่างสองปีมานี้คือเราไม่เคยรู้เลยว่าเรามีอาการเป็นยังไง
ไม่เคยรู้ว่าเราเป็นยังไง รู้แค่ว่าใกล้วันโกนใกล้วันพระ หรือว่าเวลาบางทีเราปวดหัว เราจะปวดหัว เราจะอ้วก เราจะเมื่อยปวดเหมือนมีคนแบบทับเราอยู่ เราเหมือนไปทำงานหนักๆมาเงี้ย
ครับ
อ่า เราก็จะบอกแฟนว่าเออเราไม่ไหวนะ เราปวดหัว เรามีอาการแบบเนี้ย พาเราไปปัดหน่อย แฟนก็จะพาเราไปปัด
ตลอดระยะเวลาสองปีที่คุณส้มถูกผีเข้า เธอรับรู้ถึงอาการที่เกิดขึ้นกับตัวเองเพียงแค่อาการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนและอาการปวดตัวทุกวันพระเท่านั้น แต่เพราะอะไรคนที่เคยเห็นคุณส้มถูกผีเข้าถึงไม่ยอมบอกอาการที่แท้จริงกับเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียวและคลิปที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ในตอนนี้ก็คือเหตุการณ์วันที่คุณส้มตัดสินใจเดินทางไปหาหมอปลาเพียงลำพังเพื่อหาทางรักษาตนเองแต่เมื่อได้เจอกับหมอปลาเธอก็มีอาการขึ้นมาจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยซึ่งอาการและท่าทางของเธอที่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้คนรอบข้างไม่กล้าพูดถึงมันอีกเลย
พี่เป็นแบบนี้ได้ยังไงครับ
ใจที่คิดคิดว่าเราไปทำงานไกล แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบใส่พระ เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
เราถามหมอที่เราไปปัด เขาก็บอกว่ามีคนมาขอ ขอเรากินเขาอดเขาอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปทำบุญทำทานให้เออบางทีก็มีเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย ถามเขาเขาก็บอกเราได้แค่นี้อะค่ะ
คือตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นเพราะพวก วิญญาณพวกผีอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เชื่อทางนี้ตอนแรกอะคิดว่าเออเราไปหาหมอหมอว่าเราเป็นความดันเราน้ำในหูไม่เท่ากันเราเครียดอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราไม่ใช่มันเป็นหนักเรื่อยหนักเรื่อยเราก็เลยลองไปทางนี้ดูบ้าง
ทุกคนคิดว่าเป็นเพราะอะไรถามเขาไหมเขาได้บอกเราไหม
ไม่บอก
เฮ้ยเป็นเพราะ ที่บ้าน หรือว่า
เออแม่เคยพูดเราก็เลยถามแม่ว่าเออแม่ว่าน่าจะเป็นที่บ้านเราหรือเปล่าเพราะว่าสมัยปู่ย่าตายายเขาบอกกันว่าที่แถวเนี้ยเป็นป่าช้าเก่า
เราไปทำอะไรหรือเปล่า
ป่าช้าเก่า
แม้ว่าที่ดินบริเวณนี้อาจจะเป็นป่าช้าเก่า ที่ตอนนี้ความน่ากลัวของมันได้ถูกปลูกทับไปด้วยบ้านเรือนของชาวบ้านที่เข้ามาอาศัย ซึ่งไม่มีใครเคยเจอหรือถูกผีเข้าเลยแม้แต่คนเดียว แต่คุณตากลับเชื่อว่ามันอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูกสาวต้องถูกผีเข้ามาจนถึงทุกวันนี้
คือพี่ทั้งครอบครัวพี่อ่ะคือย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก่อน
ค่ะ
มันก็เลยปล่อยไว้รกร้าง
ใช่
แล้วพอกลับมาอยู่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
มีศาลมาอยู่หลังบ้านเรา
ศาลอะไรครับ
ศาล คล้ายๆศาลตายายอะ
มันมาจากไหนครับ
เราไม่อยู่อะเขาตัดต้นมะม่วงน้ำมันท่วมหรือว่าไงนี่แหละ
อ่า
แล้วกลับมาอีกทีศาลก็มาอยู่หลังบ้านเราแล้ว
อ้าวแล้วมันมาอยู่ได้ไงพี่พี่ทราบไหมนี่
ไม่ไม่ทราบเลยว่าใครเป็นคนย้ายมาอะไรมาไม่เคยรู้เลย
ครับ แล้วคนที่เขายังอยู่ เนี่ยในซอยเนี่ย คือพี่ได้ไปถามเขาไหมว่าใครยะ
ถามเคยถามเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ไม่รู้
ตั้งแต่คุณส้มไปหาร่างทรงกลับมา เธอก็เริ่มนำของกินและสิ่งของต่างๆไปกราบไหว้ศาลที่หลังบ้าน เพราะคิดว่าเป็นวิญญาณที่หิวโหยซึ่งร่างทรงเคยทัก มาสิงสถิตอยู่ณศาลแห่งนี้ และก่อนหน้านี้เธอไม่เคยนำสิ่งของไปถวายหรือกราบไหว้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
คือเขาไม่เคยระบุเลยไหมว่าเป็น
ไม่ไม่เคยระบุว่าผีตัวไหนอะไรยังไงไม่เคย
ผีตัวไหนตัว เพราะมันเยอะมาก
ใช่
แต่ส่วนใหญ่ที่มาเข้าเราจะเป็นผี
แฟนเล่าให้ฟังนะคะบางทีก็เสียงหัวเราะผู้หญิงบางทีก็ผู้ชายบางทีก็เด็กบางทีก็คนแก่พอเรารู้เราถามขนาดนี้เลยเหรอ
เรามาย้อนดูเหตุการณ์ขณะที่ทีมงานเดินทางมาถึงบ้านคุณส้ม และได้นั่งพูดคุยกับเธอกันครับ จู่ๆเธอก็มีอาการถูกผีเข้าทำให้ทีมงานและญาติช่วยกันหาน้ำกับยาดมมาช่วยให้อาการของเธอสงบลง หลังจากนั้นเราก็ตั้งใจว่าจะนำคลิปวิดีโอที่ช่างภาพของเราได้ถ่ายตอนที่เธอเริ่มมีอาการมาเปิดให้ดู และนั่นเป็นครั้งแรกที่คุณส้มจะได้รับรู้อาการที่แท้จริงของตนเองครับ เรามารอดูกันนะครับว่าคุณส้มจะรู้สึกและมีอาการอย่างไรเมื่อเห็นสภาพของตนเองตอนถูกผีเข้าสิงร่าง ช่วงหน้าห้ามพลาด พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการ กติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดพร้อมระบุชื่อตอนที่ได้รับชมจากรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้ หรือโพสต์มาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีข้อคิดที่โดนใจทีมงานจะได้รับของที่ระลึกสัปดาห์ละสองรางวัล ติดตามการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลได้ทุกวันจันทร์ทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสี มือปราบสัมภเวสี